ติ๊งตอง You talk too much.
Have young lady.
You you talk you talk too much, but but you when you, when him go home come back you not ลืมหน้าลืมหลังเว้าดูหลายได้สิไปลืมเอาอันแสลงใส่รถให้เพิ่นกินข้าวพี่น้องวันนี้ยายบลกินข้าวกับป่นเห็ด ซุปเห็ดกับผัก เอาคือมืดมาอีกละ darling. You look sky here. That's so much raining เหรอ
Mm.
สิบสามสิบสามองศามาหันคือแดดดีอำแซมอยู่บดีคือมืดตื้อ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 เขาว่าไปสิรอพ่อใหญ่พาไปเล่น ไปเล่นป่าเห็ดอยู่แล้วหอยไปกินข้าวน้ำนั่นมากินกาแฟกับอันขนมไม่ยังเขาดอกขนมไผ่ยังเขาบุ่นพ่อใหญ่ซื้อมาไว้ของว่าไม่ได้นมผึ้งมาให้หมดก้อนนี่มาเอาน้ำผึ้งน้ำผึ้งกระปุกหนึ่งวันนี้เอาน้ำผึ้งมาสองกระปุก อันเก่าก็เหลืออยู่ก็มาเสียเมื่อบานเมื่อไทยน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในของเราสกัดเองเฮ็ดเองเลี้ยงผึ้งเนาะอืม Chicken.
Two. Take that in evening.
เฮ็ดพิซซ่าไว้ให้สองชิ้นกับน่องไก่สองน่องว่ามันจะกินบ่กินเพราะไงบ่อยู่กินซ้ำอ่าเราเลยบ่อยู่กินน้องเปลี่ยนล้อรถฮะเปลี่ยนยางรถผัดหมี่ใส่ไข่หวาน นึ่งข้าวเต็มก่อน มื้ออื่นสิบ่ได้นึ่งมื้ออื่นสิบ่ได้มา อุ่นเอา กินบ่เบิด ซุปเห็ดซุปเห็ดเหลืองคันตะแลนนี่แหละพี่น้องใส่กับอั่น ปลาทูน่า ปลากระป๋องทูน่า เดี๋ยวย้ำจำนะว่ามื้อเด้อคือคือเป็นยางย่อยๆมื้อ ฟานไปเก็บเห็ดดำเนาะพี่น้อง เห็ดดำกับเห็ดเผิ่งหวานกำลังออก แล้วบนบ่ไปจักอาทิตย์แล้วไปพอเดือนมั้ง อืม กินมันก็เป็นไรติดแถว แอปเปิ้ลเขาเนี่ยไปตัด ไปตัดอัน กิ่งมันยอดมัน กูดูจิดิด อันนี้สิเฮ็ดจังไดไปพุ่น ต้นไม้งามๆพี่น้อง แอปเปิ้ล บอกอ้ายเอาไปอ้ายก็ว่าบ่เอาไปดอกอยู่บ้านเก็บใส่ตู้ไว้แล้วของเราสองต้น หน่วยใหญ่ๆ คนละพัน ของเราหน่วยใหญ่แล้วก็เวลาสุกแล้วมันหอม แต่ว่าเนื้อมันจะเป็นพุยๆมั้งน่ะ เนื้อมันบ่แน่น นั่งกินข้าวหันหน้าใส่กัน กับพ่อใหญ่ เอาเฮ็ดแนวกินให้ กินดูแลก็จ่ม จ่มมาเจ้าของอ้วน น้ำหนักเราบ่เคยขึ้นฮอดเจ็ดสิบ <laughs> อยู่บ่มาอยู่น้ำน้ำหนักขึ้นเจ็ดสิบจมเลย น้ำเพิ่นใส่ใส่กางเกง เพิ่นอ้วนเพิ่นบ่ได้ออกขี้โพพี่น้องออกข้าง ใส่เข็มขัดยาก ระยะเข็มขัด จมบัดนี้ ฉันกลับบ้านอยู่กับจ้อยดอก กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆ Lite. Lite, lite.
Yes.
<laughs> อยู่บนกินไว้น้อยหนึ่งเราเรียกหัวเราะ เราเงียนให้ อมเดียวตอนไว้ไกลเนี่ยแหละพี่น้องปอดนึง <laughs> บางคนบอกว่าบนกิน กินเบียร์ ไว้วินกินเบียร์เด้อมันจังค่อยสิเศร้า เขาเป็นคนดันต่ำน่ะแม่นอยู่ กินเบียร์ กาแฟก็บ่กิน วิตามินอิหยังก็เอิ่ม บ่วันตินก็บ่กิน ผัดหมี่บ่มีซีอิ๊ว ผัดใส่ไข่ นางกินเด่นจ้ะหมว อิ่ม